ว เฮ้ย โอ้โห ไอ้นั่นจะกลัวใครแน่เลยเฮ้ย
เป็นอะไรฮะคุณน้า
เพราะว่าคุณฆ่าตัวตาย
คุณน้าเป็นอะไรอ่ะ
ใครเนี่ย
คุณน้าจำสอนรามไม่ได้หรอฮะ
ไอ้สอน
สอนฮะ
สอนจริงเหรอเนี่ย
สอนจริงเซ่
โหไอ้สอนนี่
สอนฮะสอน
จำไม่ได้เลย
เป็นไรล่ะเป็นไรล่ะคุณน้า
ฮะ
เป็นไร
หนีผู้หญิงมา
ทำไมล่ะผู้หญิงคนนี้ทำไมล่ะ
วันนี้เราต้องตามหาพานทองเรายังไม่ว่างเล่นกับผู้หญิง
ก็ไปหาพานทองอะเสกก็บอกเขาอย่ามายุ่งเสก
ก็เขาไล่ตามมาดิ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวคุณน้าเดี๋ยวผมเป็นคนจัดการเองนะ
คุณหนู
ฮะ
คุณน้าจะบอกอะไรให้นะ
เรื่องอะไรฮะคุณน้า
กางเกงมันม้วนน่ะ
มันม้วนยังไงล่ะฮะผมก็ปกติดีนะฮะคุณน้า
กางเกงมันม้วนทางซ้ายจ้ะคุณหนู
เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆมันก็เข้าที่เองนะคุณน้าฮะ
โธ่นึกว่าใหญ่ที่แท้กางเกงม้วน มันม้วนขึ้นไง
คุณน้าพูดอะไรไม่คิดว่าผมจะอายคนร้อยไร่เหรอฮะ ขอบคุณครับ
โอ้ไม่ต้องถึง100 ไร่แล้วแค่ไร่เดียวมึงก็ต้องอาย
แล้วคุณน้ามาดับไฟผมใหม่เนี่ย
ไม่ใช่ ก็โปใหญ่สิ
โบใหญ่เหรอ
โอ้ ฮัลโหล
ฮ่า
What is this
ฮ่า ฝากไว้ด้วย ผู้หญิงคนนี้ผมจัดการเอง
ผู้หญิงคนนั้นนะเขาไล่ตามฟังด้วยนะ
ครับผม ไม่ต้องเป็นห่วงผมจัดการเอง หนู
โอ๊ยจะไปเรียกหนูเลย
จัดระเบียบ หนู สวยจัง ผายนี่มองอะไรเนี่ย น้อง
มา
น้อง
จะตบหน้าเรียกน้องได้ยังไง
เธอ
โอเค
บี
บีอุบีกู โบ๊ะนี่
ถ้าไม่เป็นการรังเกียจขอร้องเพลงคู่สักหนึ่งผลงานเพลงจะเป็นการรังเกียจไหม
ได้หมดอะ
จันทรา ลอยแจ่มควาเด่น เดือนเพ็ญมองเห็นเย็นตา หลังจันคนเก่าเล่าว่า ยายตาทำนาสองคน อะไรอ่ะ หายร้องอย่างก็เบ่งขี้ ชวนน้องชมจันทร์เจ้าขา จันจ้าขอข้าวขอกลับ
อากบ อากบมา
โอ้ โอ้ โอ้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  เฮ้ย หายเดี๋ยวหลวงพ่อก็ตื่นบิณฑบาตหรอก
ก็เสียงมันสูงอ่ะ สนหน้ามึง ไอ้ควายโง่
ทำไมเธอพูดกับพี่อย่างนี้
ไม่ชอบไง
คนสวยหันหน้ามาคุยกัน
ไม่ต้องพูด
เธอ
อย่าทะลึ่งนะ
นิดนึง
บอก
หันหน้ามาคุยกันเร็วดิ พี่เป็นคนซาดิส หันหน้ามาคุยกัน อยากเห็นหน้าเหลือเกิน
กูลุกไม่ขึ้นแล้วนะ กูลุกโอ๊ย ไอ้เบลกูปวดหัวอยู่ไอ้ควายโง่ นี่ ไอ้
เกิดอะไรขึ้น
เอาแล้วครับเกิด
ไม่ใช่หมามุ้ย
อย่าไปทะเลาะกับคนดูสิ
ใครพูดหมามุ้ย
อย่า นี่หนีไม่ทันนะ10 ล้อเยอะนะกูบอกก่อน อย่าไปทะเลาะกับคนดูเขาอยากคุยด้วย
เขาคือคนสวย
หันหน้ามาคุยกันสิครับ
ไม่ พี่เป็นไร
คัน ดีด ใครบอกดี
ใครพูดติด โอเคไม่เป็นไร
อยากดีเลยก็ดีเลยมา
เย้ากูเย้าเล่น
หยอกหยอก
หยอก
น่ารักก็เดินน่ารัก
โอ้ย
ฮะ
พี่เป็นอะไรพี่คันเหรอ
คันมากเลย
พี่เพิ่งคันเหรอ
จ้ะ
โอ้โหตายแล้ว ไอ้นี่ก็ไม่ใช่เหมือนกัน พี่เดี๋ยวจะนับ1 ถึง 3แล้วให้มันหอมแก้มในแกล้งมัน ไอ้บ้าควายโง่ มันโง่ นับพี่จะนับ1 ถึง 3แล้วน้องหันไปพี่หอมแก้มไหม
นี่หันมาเดี๋ยวป้าจูบปากแล้วดึงลงควบ
ป้ากูตบป้ากูตบ
เอาทำไมสมัยนี้เขาเรียกป้าเรียกหนูเนี่ย
ไม่ต้องมาป้ามาปก
เนี่ย อะไรนะไม่ได้ยิน
ป้าโมก
ป้าหมก หันมาเลยเดี๋ยวป้าจูบโมกเอง
อุ้ย มึงนี่มันเดี๋ยวฟาดซะ นับหนึ่ง
น่ารักอะคิดถึงว่ะ ไม่เจอกันแค่คืนเดียวเอง สดิต หันมาเดี๋ยวพี่จูบเลย
สอง
ล้าง
ทีนี้นับถึงสามเลยเราผมฟาดหน้าไปเลยนี่ทะลึ่งใหญ่แล้ว จริงหนูไม่ชอบเลยคนอย่างมันน่ะ เป้าก็เล็ก สามรับออกเอา
อ้า
พี่
วเอ๊